สบู่ที่มีฟองมากๆ แสดงว่าสะอาดกว่าสบู่ที่มีฟองน้อยจริงไหมคะ
สบู่ในปัจจุบันเนี่ย มันมีอยู่2แบบนะครับ คือฟองมากกับฟองน้อย แล้วแบบไหนทำความสะอาดเดียวกันคำตอบข้อนี้บอกง่ายๆนะครับว่าไม่มีครับ คือทั้งคู่นะครับสามารถทำความสะอาดได้เท่าเทียมกันครับ ไม่มีอะไรว่าสะอาดมากสะอาดน้อยนะครับ เพียงแต่ว่าสบู่ที่มีฟองมากนะครับ จะเกิดจากการที่ผู้ผลิตนั้นนะครับ ได้ทำการใส่สารที่ทำการซักล้างมากกว่าปกติทำให้เกิดฟองมากกว่าปกตินั่นเองทำให้ไปชะล้างในกลุ่มที่เป็นพวกไขมันนะครับ น้ำมันต่างๆออกจากผิวมากขึ้นนะครับทำให้เวลาที่เราล้างอาบน้ำเราสังเกตไหมครับว่าผิวเราจะแห้งๆครับสากๆก้านๆครับนั่นก็เพราะว่าเนื่องจากว่าใส่สารชำระล้างมากเกินไปนั่นเอง รู้สึกว่าสะอาดแต่จะตามมาด้วยการที่ผิวเกิดการแห้งแพ้ง่ายและเกิดการคันเกิดขึ้นหรือเป็นขุยนะครับผมและสำหรับสบู่ที่ไม่มีฟอง ไม่ใช่ว่าประสิทธิภาพจะน้อยกว่าแบบไม่มีฟองนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ เพียงแต่ว่าในกลุ่มพวกนี้นะครับเขาไม่ใส่สารที่เพิ่มฟองมากนั่นเองเหมือนกับสูตรแบบแรกนั่นเองนะครับทำให้ว่าหลายคนมักเข้าใจผิดครับ ในข้อนี้นะครับจึงบอกได้เลยว่าฟองมากฟองน้อยไม่ใช่สาระครับ สาระสำคัญอยู่ที่ว่าสบู่นั้นนะครับ เขาใส่สารที่ไปทำให้เกิดประโยชน์กับผิวของเราแบบไหนมากกว่าครับดังนั้นในการเลือกซื้อนะครับสบู่นะครับ เราควรที่จะเลือกซื้อสบู่นะครับไม่ใช่เลือกซื้อที่ฟองมากฟองน้อยครับเลือกซื้อที่สรรพคุณในการใช้ อย่างเช่น ผมต้องการสบู่สำหรับระงับกลิ่นกายนะครับ เราก็ต้องหาสบู่ที่มีสารระงับกลิ่นกายครับ ไปเลือกสบู่ที่มีฟองมากๆนะครับ อย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ตรงจุดประสงค์ครับ